ฝนกระซาน้อยนึงแล้วพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะคะเพื่อนๆมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆดอกค่ะเวลาฝนตกค่ะบรรยากาศดีนะคะ เพื่อนๆไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสกันแล้วค่ะบ่ต้องซีเรียสนะคะผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอสั้น ผ่านช่องทางคุณคิดอะไรอยู่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสกันแล้วค่ะบ่ต้องซีเรียสนะคะผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะเล่นๆหัวหัวไปค่ะเพื่อนๆได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องคาดหวังกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอสั้น ผ่านช่องทางคุณคิดอะไรอยู่นะคะเพื่อนๆเชยฮัทเชยฮัทเชยเลยล่ะค่ะ ก็ถือโอกาสฝนตกนี่พักผ่อนไปในโตนะคะเพื่อนๆมันก็จะให้เขาเสียใจนะคะ บ่คาดหวังค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เล่นๆไปนะคะหัวหัวไปค่ะ คาดหวังมันผิดหวังมาเพื่อนๆไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสกันแล้วค่ะบ่ต้องซีเรียสนะคะผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะอยู่ยังบ่ทันเสร็จค่ะ เด็กหน่อยกำลังจะเลิกเรียนนะคะเด็กหน่อยประถมนะคะลูกค้ากำลังจะเข้ามาค่ะ มีลูกค้าขาประจำ มาหาอยู่ร้านเลยค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะไปส่งไม่ได้เลยจ้า เพื่อนๆไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสกันแล้วค่ะบ่ต้องซีเรียสนะคะผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศที่บ้านของเรานะคะเพื่อนๆจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ ผู้ใดจะกินกับมาหาอยู่ร้านด้วยจ้า งดส่งชั่วคราวค่ะฝนตกไปส่งไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปส่งมากับจามให้บรรยากาศที่บ้านของเรานะคะเพื่อนๆจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ ฝนกระซาน้อยนึงแล้วพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะคะเพื่อนๆมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆดอกค่ะเวลาฝนตกค่ะบรรยากาศดีนะคะ เล่นๆหัวหัวไปค่ะเพื่อนๆได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องคาดหวังกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเล่นๆหัวหัวไปค่ะเพื่อนๆได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องคาดหวังกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเข้ามาทักทายกันนะคะ สะสมเวลานะคะเพื่อนๆสะสมเวลานะคะถ่ายคลิปวิดีโอสั้นค่ะเมนูยอดฮิตของเด็กๆนะคะไก่ต้มไก่ทอดข้าวผัดกุ้งนะคะ แม่ค้ารออยู่เด้อค่ะมาเด้อค่ะเด็กๆก็สิมาสั่งข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะคะเมนูอยู่นะคะเด็กๆข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มค่ะคุณป้าเป็นว่า เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มาเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยเลิกเรียนนะคะ มันก็จะให้เขาเสียใจนะคะ บ่คาดหวังค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ บ้านเป็นจังไดนะคะตกบ่ค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะพี่น้องฟังเสียงฝนนะคะพี่น้องคะ ก็สิมาสั่งข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะคะเมนูอยู่ยังบ่ทันเสร็จค่ะ เด็กหน่อยกำลังจะเลิกเรียนนะคะเด็กหน่อยประถมนะคะลูกค้ากำลังจะเข้ามาค่ะ มีลูกค้าขาประจำมาถ่ายคลิปวิดีโอทักทายกันนะคะเพื่อนๆกับบรรยากาศฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ แต่ว่าเปิดร้านอยู่นะคะกำลังฝนตกค่ะตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะลาดกระบังฝนตกอากาศเย็นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทั้งบรรยากาศที่บ้านของเรานะคะเพื่อนๆจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะเมนูยอดฮิตของเด็กๆนะคะไก่ต้มไก่ทอดข้าวผัดกุ้งนะคะ แม่ค้ารออยู่เด้อค่ะมาเด้อค่ะเด็กๆค่ะเล่นๆไปนะคะหัวหัวไปค่ะ คาดหวังมันผิดหวังมาเข้ามาทักทายกันนะคะ สะสมเวลานะคะเพื่อนๆสะสมเวลานะคะถ่ายคลิปวิดีโอสั้นค่ะลาดกระบังฝนตกค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะลาดกระบังฝนตกอากาศเย็นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทั้งอยู่ยังบ่ทันเสร็จค่ะ เด็กหน่อยกำลังจะเลิกเรียนนะคะเด็กหน่อยประถมนะคะลูกค้ากำลังจะเข้ามาค่ะ มีลูกค้าขาประจำนะเฮากับบ่ทันได้ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์กับบ่อันนี้บ่ทันอยาก เล่นๆไปนะคะหัวหัวไปค่ะ คาดหวังมันผิดหวังมันอยู่นะคะเด็กๆข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มค่ะคุณป้าเป็นว่า เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มาเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยเลิกเรียนนะคะ ไลฟ์สดเป็นไหนเน็ตกับบ่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆก็ถือโอกาสเวลานี้ถ่ายคลิปแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเพื่อนๆ ผู้ใดจะกินกับมาหาที่ร้านเด้อจ้า งดส่งชั่วคราวค่ะฝนตกไปส่งไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปส่งมากับจามให้ ทักทายนะคะพี่น้อง ตอนนี้ลาดกระบังฝนตกค่ะ มาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะเมนูยอดฮิตของเด็กๆนะคะ ไก่ต้มไก่ทอดข้าวผัดกุ้งนะคะแม่ค้ารออยู่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะเด็กๆเชยฮัดเชยฮัดเชยเลยล่ะค่ะ ก็ถือโอกาสฝนตกนี่พักผ่อนไปในโตนะคะเพื่อนๆ มาหาอยู่ร้านเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ไปส่งไม่ได้เลยจ้า ไลฟ์สดเป็นไดเน็ตกับบ่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ก็ถือโอกาสเวลานี้ถ่ายคลิปแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเพื่อนๆ ลาดกระบังฝนตกค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะลาดกระบังฝนตกอากาศเย็นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทั้งเชยฮัดเชยฮัดเชยเลยล่ะค่ะ ก็ถือโอกาสฝนตกนี่พักผ่อนไปในโตนะคะเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศนะคะ ฟังเสียงฝนตกนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะน่านอนจังเลย แต่ว่านอนบ่ทันได้นะคะเพื่อนๆจ๋ายังติดภารกิจมาถ่ายคลิปวิดีโอทักทายกันนะคะเพื่อนๆกับบรรยากาศฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ แต่ว่าเปิดร้านนี้นะอยู่ยังบ่ทันเสร็จค่ะ เด็กหน่อยกำลังจะเลิกเรียนนะคะ เด็กหน่อยประถมนะคะ ลูกค้ากำลังจะเข้ามาค่ะ มีลูกค้าขาประจำเมนูยอดฮิตของเด็กๆนะคะ ไก่ต้มไก่ทอดข้าวผัดกุ้งนะคะ แม่ค้ารออยู่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะเด็กๆผู้ใดจะกินกับมาหาอยู่ร้านเด้อจ้า งดส่งชั่วคราวค่ะฝนตกไปส่งมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปส่งมากับจามให้เข้ามาทักทายกันนะคะ สะสมเวลานะคะเพื่อนๆ สะสมเวลานะคะถ่ายคลิปวิดีโอสั้นค่ะ เมนูยอดฮิตของเด็กๆนะคะ ไก่ต้มไก่ทอดข้าวผัดกุ้งนะคะ แม่ค้ารออยู่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะเด็กๆเล่นเล่นหัวหัวไปค่ะเพื่อนๆ ได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ต้องคาดหวังกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เล่นๆไปนะคะ หัวหัวไปค่ะ คาดหวังมันผิดหวังมามันก็สิเฮ็ดให้เราเสียใจนะคะ บ่คาดหวังค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสกันแล้วค่ะบ่ต้องซีเรียสนะคะผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะเชยฮัดเชยฮัดเชยเลยล่ะค่ะ ก็ถือโอกาสฝนตกนี่พักผ่อนไปในโตนะคะเพื่อนๆ ถ่ายคลิปวิดีโอสั้น ผ่านช่องทางคุณคิดอะไรอยู่นะคะเพื่อนๆมาหาอยู่ร้านเลยค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะไปส่งไม่ได้เลยจ้า ทักทายนะคะพี่น้องตอนนี้เรากำลังฝนตกค่ะมาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ กสิมาสั่งข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะคะเมนูอยู่ยังบ่ทันเสร็จค่ะ เด็กหน่อยกำลังจะเลิกเรียนนะคะเด็กหน่อยประถมนะคะลูกค้ากำลังจะเข้ามาค่ะ มีลูกค้าขาประจำบ้านเป็นจังไดแน่ค่ะตกบ่ค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะพี่น้องฟังเสียงฝนนะคะพี่น้องค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้เราเสียใจนะคะ บ่คาดหวังค่ะ เป็นไปเรื่อยๆนะคะ เมนูยอดฮิตของเด็กๆนะ